ไม่มี ไม่มีไม่ได้ต้องมี
นี่ครับเป็นสำนักงานนะครับ สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้ก็ พามาดูที่ทำงานนะครับผมไปดู หนุ่มๆเขาทำงานกันนะครับ ช่างป๊อปเป็นไงบ้างครับเหนื่อยเหนื่อยไหมครับเจอเลยครับ
เจอแล้วเจอแล้ว
หนูหรือแมลงสาบครับ
อ่าหนูอะ
ฮะ ครับรื้อครับรื้อครับ นี่นายช่างใหญ่นะครับ ช่างเดี่ยวคนเดิมคนคนเก่าคนเดิม
รู้จัก
ตอนนี้
โอเคครับอยากเลย
นะครับ เรามีหน้าที่รื้อสายออกแล้วก็ control ตู้ control ที่ไม่ใช้งานนะครับรื้อออกให้หมดครับ สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้ก็ พามาดูที่ทำงานนะครับผมไปดู หนุ่มๆเขาทำงานกันนะครับ ครับผม นะครับ อันนี้ช่างต้นนะครับช่างต้นช่างต้นหันมา ยิ้มให้ เราอ่าเรามีหน้าที่ที่จะรื้อ ที่เป็นสายไฟนะครับที่เป็นสาย control ที่เป็นสายสัญญาณนะครับผมส่วนสายไฟเก็บไว้นะครับสายไฟที่ ครับผม ใช้งานนะครับพวกสายแอร์สายไฟนะครับ นะครับ อันนี้ช่างต้นนะครับช่างต้นช่างต้นหันมา ยิ้มให้ หนูเหรอครับ
ครับ
คืออะไรอ่ะ มามาตั้งไกลมาหาหนูแล้วครับ ครับรื้อครับรื้อครับ ครับผม ซานะครับ อันนี้ อันนี้ช่างป๊อปนะครับช่างป๊อปนะครับผม สุดหล่อแห่งนัวลุกนะครับผม
เอครับใครๆ ไม่มี ไม่มีไม่ได้ต้องมี
นี่ครับเป็นสำนักงานนะครับ
รู้จัก
ตอนนี้
โอเคครับอยากเลย
นะครับ เรามีหน้าที่รื้อสายออกแล้วก็ control ตู้ control ที่ไม่ใช้งานนะครับรื้อออกให้หมดครับ ช่างป๊อปเป็นไงบ้างครับเหนื่อยเหนื่อยไหมครับเจอเลยครับ หนูหรือแมลงสาบครับ
อ่าหนูอะ
ฮะ นี่นะครับเป็นทีมงานรื้อนะครับรื้อรื้อสายออกหมดเลยนะครับ นี่นายช่างใหญ่นะครับ ช่างเดียวคนเดิมคนคนเก่าคนเดิมหนูแล้วครับ
คืออะไรอ่ะ
มามาตั้งไกลมาหาหนูแล้วครับ เราอ่าเรามีหน้าที่ที่จะรื้อ ที่เป็นสายไฟนะครับที่เป็นสาย control ที่เป็นสายสัญญาณนะครับผมส่วนสายไฟเก็บไว้นะครับสายไฟที่
ขอกินหน่อย
โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ ช่างป๊อปเป็นไงบ้างครับเหนื่อยเหนื่อยไหมครับเจอเลยครับ หนูหรือแมลงสาบครับ
หนูอะ
ฮะ นี่นายช่างใหญ่นะครับ ช่างเดียวคนเดิมคนคนเก่าคนเดิม
ขอกินหน่อย
โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ ครับผม ช่างป๊อปเป็นไงบ้างครับเหนื่อยเหนื่อยไหมครับเจอเลยครับ หนูหรือแมลงสาบครับ
หนูอะ
ฮะ เราอ่าเรามีหน้าที่ที่จะรื้อ ที่เป็นสายไฟนะครับที่เป็นสาย control ที่เป็นสายสัญญาณนะครับผมส่วนสายไฟเก็บไว้นะครับสายไฟที่ นี่นะครับเป็นทีมงานรื้อนะครับรื้อรื้อสายออกหมดเลยนะครับ นี่นะครับเป็นทีมงานรื้อนะครับรื้อรื้อสายออกหมดเลยนะครับ ให้ชมการทำงานของหนุ่มๆนะครับผม สวัสดีครับผมทานะครับ อันนี้ อันนี้ช่างป๊อปนะครับช่างป๊อปนะครับผม สุดหล่อแห่งนัวลุกนะครับผม
เอครับใคร
นี่นายช่างใหญ่นะครับ ช่างเดียวคนเดิมคนคนเก่าคนเดิมทานะครับ อันนี้ อันนี้ช่างป๊อปนะครับช่างป๊อปนะครับผม สุดหล่อแห่งนัวลุกนะครับผม
เอครับใครๆก็รู้จัก โอเคครับ
นะครับ เรามีหน้าที่รื้อสายออกแล้วก็ control ตู้ control ที่ไม่ใช้งานนะครับรื้อออกให้หมดครับ สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้ก็ พามาดูที่ทำงานนะครับผมไปดู หนุ่มๆเขาทำงานกันนะครับ นี่นายช่างใหญ่นะครับ ช่างเดี่ยวคนเดิมคนคนเก่าคนเดิม นี่นะครับเป็นทีมงานรื้อนะครับรื้อรื้อสายออกหมดเลยนะครับ ครับรื้อครับรื้อครับ ทราบนะครับ อันนี้ อันนี้ช่างป๊อปนะครับช่างป๊อปนะครับผม สุดหล่อแห่งโนวลุกนะครับผม
โอเคครับใคร
สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้ก็ พามาดูที่ทำงานนะครับผมไปดู หนุ่มๆเขาทำงานกันนะครับทราบนะครับ อันนี้ อันนี้ช่างป๊อปนะครับช่างป๊อปนะครับผม สุดหล่อแห่งโนวลุกนะครับผม
โอเคครับใคร
ให้ชมการทำงานของหนุ่มๆนะครับผม สวัสดีครับผม
ๆรู้จัก โอเคครับ
นะครับ เรามีหน้าที่รื้อสายออกแล้วก็ control ตู้ control ที่ไม่ใช้งานนะครับรื้อออกให้หมดครับ นี่นายช่างใหญ่นะครับ ช่างเดี่ยวคนเดิมคนคนเก่าคนเดิมนะครับ อันนี้ช่างต้นนะครับช่างต้นช่างต้นหันมา ยิ้มให้ นี่นะครับเป็นทีมงานรื้อนะครับรื้อรื้อสายออกหมดเลยนะครับ ทราบนะครับ อันนี้ อันนี้ช่างป๊อปนะครับช่างป๊อปนะครับผม สุดหล่อแห่งโนวลุกนะครับผม
โอเคครับใคร
ใช้งานนะครับพวกสายแอร์สายไฟนะครับ นะครับ อันนี้ช่างต้นนะครับช่างต้นช่างต้นหันมา ยิ้มให้ ครับรื้อครับรื้อครับ นี่ครับผม
ๆรู้จัก โอเคครับ
นะครับ เรามีหน้าที่รื้อสายออกแล้วก็ control ตู้ control ที่ไม่ใช้งานนะครับรื้อออกให้หมดครับ นี่นะครับเป็นทีมงานรื้อนะครับรื้อรื้อสายออกหมดเลยนะครับ นะครับ อันนี้ช่างต้นนะครับช่างต้นช่างต้นหันมา ยิ้มให้
รู้จัก โอเคครับ
นะครับ เรามีหน้าที่รื้อสายออกแล้วก็ control ตู้ control ที่ไม่ใช้งานนะครับรื้อออกให้หมดครับให้ชมการทำงานของหนุ่มๆนะครับผม สวัสดีครับผม นี่นะครับเป็นทีมงานรื้อนะครับรื้อรื้อสายออกหมดเลยนะครับ
โทษครับพี่หน่อย
โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ ช่างป๊อปเป็นไงบ้างครับเหนื่อยเหนื่อยไหมครับเจออะไรครับ หนูหรือแมลงสาบครับ
อ่าหนูอะ
ฮะ ใช้งานนะครับพวกสายแอร์สายไฟนะครับ ใช้งานนะครับพวกสายแอร์สายไฟนะครับ ให้ชมการทำงานของหนุ่มๆนะครับผม สวัสดีครับผม นี่นายช่างใหญ่นะครับ ช่างเดี่ยวคนเดิมคนคนเก่าคนเดิม นี่นายช่างใหญ่นะครับ ช่างเดี่ยวคนเดิมคนคนเก่าคนเดิม ช่างป๊อปเป็นไงบ้างครับเหนื่อยเหนื่อยไหมครับเจออะไรครับ หนูหรือแมลงสาบครับ
อ่าหนูอะ
ฮะ ทราบนะครับ อันนี้